แอบส่องดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันค่ะทุกคน ไอไปอ่านเจอมาตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้ว มีการทำนายเกี่ยวกับดวงเมืองไทยปีนี้ไว้ว่า ปีเถาะบ้านเมืองปั่นป่วนร้อนแรง ผู้นำไม่ดี โควิด สิบเก้า ยังคงอยู่ ระวังเรื่องการสูญเสียบุคคลสำคัญ การคอร์รัปชันและธุรกิจสีเทา เพียบ มีทั้งเรื่องดีและไม่ดี โดยนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติกล่าวไว้ว่า ดวงเมืองประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าภาพรวมนั้นยังคงหนักหน่วงหลายๆเรื่องโดยเฉพาะสถานการณ์ทางการเมืองที่ส่อเค้าความรุนแรง ดาวเคราะห์ทางโหราศาสตร์มีหลายดวง บางดวงก็ให้คุณบางดวงก็ให้โทษ แต่สำหรับพระราหูจะเป็นด้านให้โทษ โดยพระราหูจะมีวงรอบการโคจร สิบแปด ปี ที่จะมาทับราศีเมษหนึ่งครั้ง ซึ่งราศีเมษเรียกง่ายๆว่าเป็นราศีประจำปีเกิดของเมืองไทย ฉะนั้นเมื่อเอา สิบแปด ปีลบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นวงรอบของพระราหู ซึ่งปี สองห้าสี่เจ็ด ก็เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้น ทั้งเหตุการณ์ตากใบ และทางการเมืองก็ปั่นป่วนวุ่นวาย ทางด้านภัยพิบัติก็มีเหตุการณ์สึนามิ ผู้คนสู่ขิตทั่วโลกนับแสน ส่วนคนไทยเสีย หกพัน กว่าราย และมีการสูญเสียบุคคลสำคัญในเหตุการณ์นี้ด้วย เมื่อเอา สิบแปด ปีลบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็มีอาคาร ห้า ชั้นพระราม หก ไฟไหม้ถล่ม ภาคเหนือกับภาคใต้เจอกับน้ำท่วมใหญ่ และได้เกิดการชุมนุมใหญ่ทางการเมืองขึ้น ฉะนั้นในปีนี้กับปีที่แล้ววงรอบของราหูก็เป็นวงรอบที่กลับมาทับลัคนาเมือง ทับพระอาทิตย์ในดวงเมืองอีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างในปีนี้สำหรับดวงการเมืองตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป การเมืองจะรุนแรง ถึงอย่างนั้นก็ยังมีเรื่องราวดีๆให้ได้เบาใจบ้าง เศรษฐกิจมีทั้งดีและไม่ดี แต่จะดีกว่าช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา ประชาชนคนเดินดินในประเทศมีความรู้สึกเบื่อหน่าย จมอยู่กับความทุกข์ใหญ่ ไม่พ้นเรื่องหนี้สิน การเจ็บไข้ได้ป่วย จะเจอเหตุการณ์ใหญ่ให้อกสั่นขวัญแขวนหรือเศร้าระทม หลายๆคนก็อาจจะเป็นโรคซึมเศร้า ธุรกิจที่โดดเด่นก็เป็นพวกเทคโนโลยี วงการบันเทิง ความงาม การขนส่งและงานบริการ การพนันมิจฉาชีพทุกรูปแบบดิ้นรนสุดตัว สร้างภาพคนดี อวดหรูดูแพง ดูดเงินผู้คนที่หลงเชื่อรอบสุดท้าย ก่อนถูกกฎหมายควบคุม และหลังวันที่หนึ่งมีนาเป็นต้นไป อาจมีอุบัติเหตุบาดเจ็บล้มตาย ความเสียหายเป็นกลุ่มก้อน ไม่กระจายเหมือนคราวโควิด สิบเก้า ขึ้นอยู่กับว่าช่วงไหนดวงเมืองจะตกมากตกน้อย บางเหตุการณ์จะเกิดเพราะความผิดพลาดของมนุษย์ สถานการณ์น้ำ น้ำน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่พายุที่เข้าลูกจะใหญ่กว่าและถี่กว่า จะมีการสูญเสียพระเกจิ บุคคลสำคัญ ผู้ที่มีชื่อเสียง หรือผู้ทรงอิทธิพลของประเทศ ซึ่งที่ไอเล่ามาคือคำทำนายดวงชะตาเมือง มีทั้งเรื่องดี เรื่องร้าย ไอลองอ่านไว้เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางให้เราเตรียมพร้อมต่อเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นล่วงหน้า ส่วนใครอยากได้ของมงคลเสริมดวงที่ถูกออกแบบให้รับกับมงคลของดวงเมืองไทย ไอแนะนำวอลเปเปอร์จากโฮโลวอลเลยค่ะ ภาพนี้ไอลองใช้เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา คือรู้สึกว่ามีแต่อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตคือปังอ่ะ ไอใช้ภาพที่ชื่อว่าเก้ามงคล ซึ่งออกแบบมาให้เป็นมงคลกับตัวไอโดยเฉพาะจากอาจารย์ทั้งสี่ท่าน ในภาพภาพนี้ก็จะมีสิ่งต่างๆ ที่เป็นมงคลเสริมดวงให้ตัวเรา ทั้งสัญลักษณ์ของธาตุอักษรรูน ตัวเลขมงคล สัญลักษณ์ประจำราศี พื้นหลังสีที่เป็นมงคลกับตัวเรา ไพ่ยิปซี ดอกไม้มงคล องค์ประกอบเสริมดวงอื่นๆ และชื่อที่เป็นมงคลของตัวเราเอง ใครอยากได้แบบไอก็ทักน้องสีเขียวค้นหา at horrorwall ปีเถาะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะต้องเป็นปีที่ดีสุดๆของเราค่ะ